สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในแบบ ทำเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งเราจะกลับมาทำกันอีกครั้ง แต่ว่าเป็นแบบเวอร์ชันที่ perfect ยิ่งขึ้นครับ นี่ครับเบอร์เกอร์ของเพื่อน เราจะมาเริ่มทำเบอร์เกอร์กันเลยนะครับ นี่ขั้นแรกเราต้องเอาจานมาก่อน หยิบจานมานะครับ แล้วก็เอานี่ขนมปังมาใส่ นี่แล้วก็ทอด ไหนซิเมนูของลูกค้า โอเค ต้องใส่เนื้อด้วย อย่างแรกก็ต้องใส่ผักไป แล้วใส่อะไรอีก น้ำมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ รอเนื้อสุก รอเนื้อมาสุก โอเค สุกยง โอเค สุกแล้วนะครับ เอาเนื้อมาใส่ เนื้อมาใส่ แล้วก็ใส่อะไรอีก ใส่ชีส โอเค ใส่ชีส แล้วก็ใส่ อะไรเนี่ย ชีสใส่เข้าไป แล้วเราก็ต้องรอให้มันสุกครับ รอให้มันสุก รอให้มันสุก แฮม สุก ตอนนี้เรามีเงินอยู่ในร้านอยู่ที่ 9.2 บาท รอมันสุก โอเค สุกแล้ว แล้วก็มาใส่ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่ปิดไปด้วยขนมปัง เอา โอเคเราได้ เอาไม่นะเพื่อน นายบังอาจมาแย่ง ไม่นะสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมด เบอร์เกอร์ของฉัน โอเค โต๊ะที่หนึ่ง เบอร์เกอร์ของฉัน โอ้โหมีคนจะไปแย่งเบอร์เกอร์ที่อุตส่าห์ทำมาตั้งนาน โอ้ต้องทอดเนี้ย โอ้โหเพื่อน อันนี้มือเนื้อไหม้แล้ว เนื้อไหม้แล้วเพื่อน โอ้ย โอเค ใส่ขนมปัง เอาจานมา ชิบ ใส่ขนมปังเข้าไป ต่อเนื้อสุก สุกแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ชีส โอเค ใส่ชีส แล้วก็ใส่ปกขนมปัง โอเค เรียบร้อย ไหนซิโต๊ะที่เท่าไหร่ โต๊ะที่5 โอเค โอ้ เชิญกินนะครับ ลูกค้า บอกเลยว่าอร่อย อร่อยเชียว อาจารย์มา โอเค เมนูต่อไปคือเมนู อู้เนื้อ อู้เบอร์เกอร์ เพื่อนทำไมทำเบอร์เกอร์อะไรเนี่ย ใส่เบอร์เกอร์ ใส่ขนมปังนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อ รอเนื้อสุก ขโมยเนื้อเพื่อน รอเนื้อสุกนะครับ รอเนื้อสุก โอเค เราได้เนื้อแล้ว โอ้ไม่ไม่ โอเค เราจะขโมยเนื้อเพื่อน เราจะขโมยเนื้อเพื่อนกัน โอ้ดีเราทำเองก็ได้ โอเคไหนดูสิเมนูเมื่อกี้ใส่เนื้อใส่เนี้ยอะไรพวกนี้ โอเคแล้วก็รอสุกสุกยังโอเคได้แล้วฟืบใส่แล้วก็ใส่อะไร โอเคใส่หอมหัวใหญ่ ใส่หอมใหญ่ใส่เข้าไป แล้วใส่นี่ด้วยเอา ใส่ไปโอเค แล้วก็โปะด้วยขนมปัง แล้วที่โต๊ะที่เท่าไหร่โต๊ะที่9โอเค โอ้มาเลยลูกค้าเบอร์เกอร์สุดแสนจะอร่อย นี่เลยคุณผู้หญิงเอาไปกินซะ โอเคเขาให้เงินเรามา ต่อไปเราจะทำเบอร์เกอร์อะไรดีเรามาดูนะครับ โอ้เนื้อหมดแล้วได้เวลาสั่งเนื้อสั่งเนื้อจากตรงนี้ กดสั่งซื้อไปเลย สั่งซื้อ สั่งซื้อ โอเค สั่งซื้อมาเนื้อสุดแสนจะอร่อย อร่อยเชียว ชีส สุกยังเนี่ยยังไม่สุกอีกเหรอ โอเค ขั้นแรกเราก็ใส่นี่ด้วย ใส่นี้ไปอย่างแรกแล้วก็ใส่นี้ โอเค ไม่มีอะไรผิดพลาด เราใส่นี้ แล้วโปะด้วยขนมปัง เบอร์เกอร์สุดแสนอร่อยเชียว โอเคโต๊ะที่10นะครับโต๊ะที่10โอเคคุณลูกค้า เอา ไม่นะเพื่อนแย่งลูกค้า ไม่นะเพื่อนแย่งโต๊ะ โอ้เลยครับเนี่ยโอ้ my god ตก โอ้โหตก ทำเบอร์เกอร์สุดแสนจะอร่อยตอนนี้ร้านปิดอยู่นะครับเรา ลองไปสำรวจดูหน่อยแล้วกันนะครับคน ลองไปสำรวจดูหน่อยแล้วกัน สำรวจว่ามันจะมีอะไรนะครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยนี่คือร้านเบอร์เกอร์ของเรานะครับโอ้ my god แล้วนี่ก็ปั๊มน้ำมัน โอ้ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน โอ้แล้วนั่นก็มีบ้านด้วย มีบ้านอีกหลัง ว้าว โอเคไหนล่ะไหนล่ะประตูอ๋อประตูเย่โอเค ระหว่างนี้เราก็ต้องรอร้านเปิดนะครับซึ่งเพื่อนกำลังทำอะไรไม่รู้นะครับ โอเคไหนดูสิเราต้องสั่งอะไรอีกไหมโอ้ยต้องสั่งขนมปังโอ้สั่งขนมปังมาเยอะเลย อาสิ ขนมปัง โอ้โหโอ้ my god โอ้ ว้าว โอ้นี่ไงขนมปังโอ้ อ๋อมันเก็บให้เองโอ้ทำไมรู้สึกสบายเลย รู้สึกสบาย โอ้โหเพื่อนมันไหม้หมดแล้วโอ้ยโอ้ยมันไหม้หมดแล้วแต่ก็น่าสนใจนะครับ โอ้เอาหายไปไหน ฮะ หายไปไหนครับเนี่ย เสียบหลาย นี่คือเบอร์เกอร์ของเรานะครับ เราจะขโมยของเพื่อนนะครับขโมยของเพื่อน แล้วก็รอเสิร์ฟลูกค้านะครับ เสิร์ฟลูกค้า VIP ขโมยของเพื่อน <laughs> โอเครอลูกค้ามานะครับอีกแป๊บเดียวก็จะมาแล้ว ยังไงนะครับอีกแป๊บเดียวชิบ จะไปเสิร์ฟลูกค้ากันลูกค้า ผมมีอาหารมาให้ลูกค้าโอ้ my god แต่ทำไมรู้สึกมันเนื้อมันไม่สุกเลยช่างเถอะลูกค้าน่าจะกินอยู่ โอเคร้านจะเปิดแล้วทุกคน ตอนนี้ ร้านก็ได้เปิดมาแล้วแต่รอลูกค้าเข้ามาร้านนะครับ นี่ครับลูกค้าท่านแรกเราจะได้เบอร์เกอร์สุดแสนอร่อยนะครับแต่ว่าไม่ฟรีนะครับ โอเคอยู่ไหนลูกค้าท่านแรกเข้ามาเลยลูกค้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยโอเคโต๊ะแรกนะครับโต๊ะแรกโต๊ะนี้นะครับเอาไปเลยครับโอ้โห ได้เงินมา8 บาท โอ้อันนี้เบอร์เกอร์ทำไมมันดูง่ายเลยเนี่ย แล้วทำไมสีร้านแปลกๆโอเคใส่นี้อันนี้ด้วย แล้วก็ นี้ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวรู้สึกแปลกๆหรือว่าอะไรสักอย่าง โอเคต้องย่างเนื้อกัน โอ้ดนตรีสุดเจ๋งดนตรีมันมากเลยทุกคน ดนตรีมันมากเลย รอเนื้อสุกนะครับ เต้นรอเต้นรอ เต้นรอรอเนื้อสุกชุบชับ โอ้เนื้อ นี่สุกแล้วโอเค โอ้โหโอ้ยเนื้อไหมเนื้อไหม โอ้ยไม่เป็นไรเสียบหลาย โอเคตัวที่3ตัวที่3นะครับตัวที่3ลูกค้าขออนุญาตครับนี่เลยลูกค้าเสียบหลาย เสียบหลาย โอ้ my god เอาจานล้างจานล้างโอเค ล้างจานตรงนี้ครับโอเคแล้วก็ใส่ เข้าไป ยอดเยี่ยม ทำเบอร์เกอร์อร่อยทำเบอร์เกอร์อร่อยอร่อย อย่างเนื้อก่อน อย่างเนื้อ ถ้ามันไม่มีเนื้อนะครับเราก็จะ ไม่ทำเบอร์เกอร์นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำเบอร์เกอร์ได้ไงมันไม่มีเนื้อ นี่คือส่วนสำคัญ
แสดงแม่ไอ้จะมา
โอเค เนื้อสุกแล้วไปเลยโอเค แล้วก็ใส่อะไรเนี่ย ง่ายจังเลย Easy boy โอเค ไหนสิ อ่ะ โอเค6นะครับ6ไม่ใช่7นะครับ6 6 6ตัวที่6ตัวที่6ตัวที่6มาแล้วครับเบอร์เกอร์สุดแสนแซ่บหลาย โอ้ไปกินเลย นี่อะไรเนี่ยโอ้ใส่หมวกสุดเท่โอ้ทุกคนใส่ ที่แบบบ้าเลยเนี่ย นี่เป็นตัวอะไรนี่ นี่มันไข่วะเนี่ย โอ้แล้วใครปิดไฟเนี่ยมันมืดพอดีเลยโอ้ย เปิดไฟตรงนี้โอเค โอ้ มันเป็นเกมที่สนุกมากเลยทำเบอร์เกอร์สุดแสนอร่อยแล้วเราก็สามารถทำเบอร์เกอร์ใหม่ได้ด้วยเพื่อไปเสิร์ฟลูกค้าเราจะมาลองทำกันครับ ในทำใส่นี่โอเคจานหนึ่ง แล้วก็ใส่นี่เข้าไปแล้วก็ใส่นี่ แล้วก็ใส่ผัก ใส่ผักอีก ก็ใส่ผักอีกนะครับใส่ผักอีกใส่ผักเรื่อยๆนะครับใส่ผักเรื่อยๆแซ่บหลาย โอ้มาช้าล่ะ แล้วใส่เนื้อเข้าไปอีกนะครับ แล้วใส่แฮมด้วยอย่าลืมแฮม แฮมเบอร์เกอร์ แฮม เอาหมดแล้วโอเค เชียบแล้วก็นี่มาใส่โอเคเราได้สุดแสนจะอร่อย โอ้ลูกค้าลูกค้า ให้ท่านนี้แล้วครับให้ท่านนี้เลย โอ้ยเนาะติด โอ้ลูกค้านี่เอาไปกินเลย เฮ้ยเพื่อนน้ำของเราเพื่อนเพื่อน โอ้ ลูกค้าเอาไปเลยครับโอ้ คือ ให้มา 0.24 โอ้ my god ทำไมลูกค้าทำไมคุณถึงใจร้ายอะไรกันขนาดนี้ฉันเกลียดคุณฉันเกลียดท่านโอ้ my god โอ้โห เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับทำเบอร์เกอร์ให้ลูกค้ากินซึ่งเราจะทำแบบไหนก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะได้เงินน้อยก็ได้โอ้สวัสดีคุณลูกค้า โอ้เซมเทดีนี่ขอได้ไหมเนี่ย โอ้เป็นเกมที่สนุกมากเลยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อกำลังใจด้วยนะครับของครับ